ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้กับบ่าวโชคอาจจะมา ดูแลทุเรียนนะครับ ป้องกัน บ่ให้ทุเรียนเพิ่นติดเชื้อนะครับติดเชื้อราได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโชคจะมีวิธีการแบบใดก็ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นบ่าวโชคก็จะถอนหญ้าก่อนนะครับ เอาเฉพาะต้นที่ใหญ่ๆออกนะครับพี่น้อง ต้นน้อยๆก็บ่เป็นหยังหรอกครับ ครับการวิธีการของบ่าวโชคที่จะเฮ็ดบ่ให้ติดเชื้อนะครับก็คือ อ่านี่ครับพี่น้องเห็นไหมบ่ครับนี่ครับ ไม้ที่อ่าเฮ็ดตอนแรกนะครับอ่าตอนนี้ครับอันนี้ครับขึ้นล่าเต็มเลยครับพี่น้อง ขึ้นล่าเต็มเลยครับ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับพี่น้อง ครับในการ อ่าเลือกไม้ที่จะเอามา อ่าเสียบค้ำนะครับ เสียบค้ำต้นนะครับบ่ให้ไปตามลมนะครับ ก็คือซอยประคองนะครับพี่น้องก็ต้องเอาไม้ที่อันนี้ครับเป็นแบบ อันนี้ครับเป็นแบบจังซี่นะครับนี่ จะเป็นไม้ที่บ่ทันได้แห้งนะครับจะดีครับผมก็คือ อาจจะบ่เป็นเชื้อราเนาะครับเนาะพี่น้อง เชื้อราขึ้นแล้วก็จะล่ามไปฮอดใบนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาเปลี่ยน กำลังติดงามครับสำหรับทุเรียน นะครับกำลังติด สวยงามเลยพี่น้อง ครับถอนออกครับ ครับเก่าไปแล้วพี่น้องเลย เปลี่ยนใหม่ใหม่ครับ เปลี่ยนไม้ใหม่พี่น้อง ทนุถนอมอย่างดีพี่น้องเลย ก็เห็นทุเรียน แตกยอดออกแบบนี้ก็โอ้ดีใจหลายพี่น้อง ในการปลูกเนาะครับเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ บ่าวโชคว่ามันก็ ท้าทายไปอีกแบบนึงนะครับพี่น้อง ท้าทายไปอีกแบบ ก็มัดเลยครับพี่น้อง บ่ต้องแน่นแห้งนะครับ เอาให้เพื่อนสามารถขยายลำต้นได้นะครับ ครับประคองไว้พี่น้องเอ้ยทนุถนอมสุดขีด ในการเฮ็ดเนาะ ย่านใบเพิ่นเสียหายครับ ก็เป็นมือใหม่ครับผมมือนี้ก็ มา นี่แหละครับ ป้องกันไว้ก่อนครับ กันไว้ก่อนดีกว่าแก้ ถ้าทุเรียนเราติดเชื้อนี่ก็โอ้ยากครับต้องหายาหาหยังมาดูแลอีก นี่ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องซอยเป็นประคองจังหน่อย ก็มัดไว้หลวมๆนะครับบ่ต้องแน่นแห้ง ยอดกำลังแตกดี โอ้ดีใจหลายครับพี่น้องสำหรับทุเรียน อ่าตัวนี้บ่าวโชคดามไว้นะครับตัวนี้ก็ขึ้นล่าแล้วครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะแกะ อ่าแกะออกเลยนะครับ ว่าใบเพิ่นอ่าสภาพเพิ่นสิเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ ตอนที่บ่าวโชคซื้อมา อ่า กิ่งเพิ่นจะจะหักแน่บ่หักแน่นะครับก้ำกึ่งครับพี่น้องอาจจะอาจจะหักนะครับ บ่าวโชคเลยดามไว้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวบ่าวโชคแกะเบิ้ง ผมว่าน่าจะติดแล้วนะครับโอ้โหเอาแล้วครับติดแล้วครับพี่น้อง ติดแล้วติดแล้ว โอเคเลยครับ ดีอยู่ครับที่ดามไว้เนาะพี่น้อง แต่บ่ดามไว้นี่ก็แย่อยู่ เดี๋ยวบ่าวโชคจะมัดไว้อีกเทื่อนึงครับผมกันไว้ นะครับบ่าวโชคจะมัดไว้อีกเทื่อนึงครับผม ครับผมมัดไว้รวมๆครับมอง กันไว้ก่อนครับกันไว้ดีกว่าแก้ ครับซอยประคองไว้ครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่บ่ควรมองข้ามนะครับพี่น้อง สำหรับมือใหม่มือใหม่แบบบ่าวโชคนะครับ เห็นอันใดเขาก็ ต้องเปลี่ยนแล้วครับพี่น้อง เห็นไม้เก่ากับเปลี่ยน เพื่อเพิ่นจะบ่เพื่อจะบ่ให้ขึ้นเชื้อราเนาะครับเนาะเชื้อราเดี๋ยวจะล่ำ ครับเดี๋ยวไปต้นพุ่นครับพี่น้อง ต้นพุ่นกับเบิ้งท่าทางจะบ่ดีคือกันนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็คือกันพี่น้อง ต้นนี้ก็โอ้ดีใจหลายพี่น้องหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ แตก แตกใบออกมาหน่อยๆนะครับตอนนี้อู้หลายครับแตกใบเพิ่มขึ้นเพียบเลย เป็นการ ดูแลเริ่มต้นที่ ที่ดีนะครับเป็นสัญญาณที่ดี ครับกับเปลี่ยนไม้จักหน่อยพี่น้อง ไม้ขึ้นล่าแล้วครับ ไม้ขึ้นลาแล้วต้องเปลี่ยนไม้ นะครับเอาสดๆแบบนี้ครับเนี่ย ประคองไว้พี่น้อง เดี๋ยวจะหักก่อนนะครับช่วงนี้ก็ ฝนฟ้าอากาศ มีพายุนะครับ พายุฤดูร้อนครับ ก็มัดไว้จักหน่อยล่ะ ถือว่าเป็น ป้องกันไว้ครับ นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากครับในการดูแล อันนี้ครับพี่น้องผูกไว้จักหน่อยครับ ป้องกันไว้ก่อน ครับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับประมาณนี้ครับสำหรับในการดูแล ทุเรียนนะครับ ก็หวังว่าจะ เติบโตใหญ่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ครับกับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับอยู่ดีมีแห้งครับ สุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ กลับไปพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวมาทั้งๆอีกจักหน้อยพี่น้อง